ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีจากฟลอริดานะคะ วันนี้นะคะ เป้จะพาไปดู พืชชนิดหนึ่งนะ เรียกว่าพืชละกัน เป็นอะไรที่แบบว่าหายากมาก เพราะว่ามันต้องใช้ในการทำอาหารไทย แล้วก็เป็นแบบ อาหารไทยยอดนิยมด้วยนะ ก็คือพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือมะกรูด ใบมะกรูดนี่เองนะ รู้ไหมคะว่าใบใบมะกรูดที่เนี่ยมัน มันหายากแล้วมันก็แพงมากด้วย ว่าเคยไปซื้อนะร้านเอเชีย ประมาณสักได้มาประมาณเกือบ น่าจะเกือบสิบใบอะค่ะ ประมาณเกือบสามเหรียญอะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยบาท ก็จะได้สิบใบใช่ไหมก็เฉลี่ยใบละบาท โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าแบบ ถึงความแพงใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เลยมันก็ ไม่ค่อยได้ไปด้วยร้านเอเชีย ก็เลยมาเกิดความคิดว่าเราควรจะปลูก ปลูกเองดีไหม ก็เลยไปซื้อต้นมาปลูกนะคะ เนี้ยเดี๋ยว คลิปนี้เราจะฟังกันว่า ประวัติความเป็นมาในการปลูก ใบมะกรูดเนี่ย ปลูกต้นมะกรูดเนี่ย มันเป็นยังไงกันมั่งนะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับต้นแรกในชีวิตเลยนะ ก็คือต้นนี้นะคะ ต้นมะกรูดต้นนี้ นี่ ต้นนี้ ต้นเนี้ยมีอายุทั้งหมด เอ่อ อายุประมาณสามปีได้แล้วนะ ว่าซื้อมาตอน ก็คือมาอยู่บ้านหลังเนี้ยแหละ ซื้อมาสองต้น ต้นละสิบเหรียญ แต่มันตายไปต้นหนึ่ง เนี้ย ต้นมันต้นเล็ก อันนี้ปลูกสามปีนะ ก็ประมาณ ก็สูงประมาณหนึ่งคืบอะ แค่เนี้ย หนึ่งคืบ แล้วก็แต่ว่ามันมีใบเพิ่มขึ้น ตอนที่มันมาเนี่ย มันก็สะทกสะท้านมาถึงที่เนี่ย แล้วแบบ สั่งจากพี่ พี่แถวๆเนี้ยค่ะ ปรับกล้องนิดนึงนะ พี่แถวนี้คือไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่แถวนี้นะ แถวนี้คือ เอ่อ อยู่ในฟลอริดานี่แหละ แต่ว่าเขาต้องส่งเป็นไปรษณีย์มาให้เราอะค่ะ เสร็จแล้วก็ มาก็ต้นกระจิตหนึ่ง ต้นละสิบเหรียญ สองต้นก็คือยี่สิบเหรียญ เนี้ยเราก็เอามาปลูก ปลูกไปปลูกมามันเหลือแค่ใบเดียวอะ แล้วก็เราก็พยายามดูแลมันสุดชีวิตมากๆเลย จนกระทั่งมันสามารถที่จะเติบโตได้ แต่ยังไงใบมันก็ยังเล็กอยู่ดีนะ ปลูกมาสามปีได้แค่นี้ อันเนี้ยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เลยเกิดความคิดใหม่ว่าเราน่าจะปลูกจากเมล็ด เพราะเพราะต้นเนี้ยที่ซื้อมาคือซื้อมาเป็นต้นเลย แล้วมาปลูกมันไม่ ไม่ประสบความสำเร็จอะเหมือนกิ่งพันธุ์มันไม่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้อะแล้วคนก็บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยบำรุงทุกอย่างสามปีผ่านไปมันก็ยังได้แค่เนี้ยคือมันเหมือนต้นมะกรูดมะมะมะกรูดแคระอะต้นเล็กอะคือไม่โตไปไหนอีกแล้วคือจะอยู่แค่เนี้ย นะก็เลย คิดว่าเดี๋ยวเราจะปลูกใหม่เพราะว่าบางคนนะปลูกเห็นคนที่ปลูกที่เนี่ยนะแบบสูงเป็นเมตรเลยอ่าก็เลยเริ่มต้นใหม่ก็เลย ทดลองในการซื้อเมล็ดมะกรูดมาปลูกเอง เกิดมีความอยากที่จะปลูกมะกรูด ด้วยความอัดอั้นตันใจว่าเนี่ยมะกรูดต้นแรกเนี่ยมัน ต้นแค่เนี้ยใบแค่นี้เราก็เลย คิดว่าเราจะซื้อเมล็ดมะกรูดใช่ไหมก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาขายในเน็ตอ่ะคือเขาทำสวนอยู่ที่อาคาซอค่ะแล้วเขา มีมะกรูดเอ่อเม็ดมะกรูดมะกรูดเนี่ยขายโดยลดราคาให้เราอ่ะให้ไม่ใช่ให้เราคนเดียวหรอกให้ทุกคนนั่นแหละในช่วงนั้นก็คือเหลือถุงละเหรียญค่าส่งอีกห้าเหรียญทั้งหมดก็เป็นสิบเหรียญ หนึ่งถุงเนี่ยมีประมาณสิบแปดเมล็ดเนี่ยสิบแปดเมล็ดก็ลงมาเพาะเพาะแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่อ่ะก็เอามาใส่ดิน เฉยๆแล้วก็เพาะในกระถางเนี่ยมันขึ้นขึ้นมาแบบขึ้นมาเยอะมากเลยก็เราก็เลยเฮ้ยประสบความสำเร็จในการเพาะเมล็ดมะกรูดแล้วก็ อันเนี้ยปลูกมาหนึ่งปีหนึ่งปีก็คือ ก็สูงประมาณ คืบกว่าแต่ทำไมรู้ไหมใบอ่ะมันใหญ่กว่าต้นนี้แบบ ต้นที่สามปีเนี่ยใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าแบบเป็นมะมะกรูดจริงๆอ่ะเนี่ยมีอย่างเงี้ยประมาณสิบสองต้น แต่จริงๆมีมากกว่านี้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเรา เราปลูกแล้วเราแบบว่ามันเยอะเกินไปเกินกว่าที่เราจะรับได้ใช่ไหมเราก็เลยขายมั่งให้มั่งเนี่ยต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยเราก็ขายต้นละห้าเหรียญก็คือส่งเป็นไปรษณีย์ไปให้คนอื่นเนี่ยส่งมะกรูดไปขายทางไปรษณีย์อ่ะ ประมาณสักเอ่อเกือบเกือบสิบต้นน่ะก็ได้มาต้นละห้าแล้วบางทีก็ลดราคาเหลือต้นละสี่เหรียญสามเหรียญมั่งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ ต้นใหญ่หน่อยแล้วก็คิดต้นละสิบห้าเหรียญต้นยี่สิบเหรียญเงี้ยก็ เหมือนก็ได้ทุนคืนแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้คุ้มมากไงเพราะว่า เราเราเป็นคนที่ปลูกต้นไม้แล้วเราแบบรักต้นไม้ในสิ่งที่เราปลูกไงเราก็แต่เราจำเป็นที่จะต้อง ให้มั่งขายมั่งเพราะว่า มันเราไม่มีกำลังในการที่จะแบบว่า ปลูกอ่ะ มันเยอะไปอ่ะแบบดูแลดูแลแบบไม่ทั่วถึงไง นะอย่างเงี้ย นะ พวกนี้ก็เริ่มสูงแล้วไอ้สูงมาก อันนี้ตัดกิ่งตกแต่ง นี้มันมีมะกรูดอีกอันหนึ่ง part ที่สามนะที่จะเล่าก็คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ก็คือว่า หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการปลูกมะกรูดในชุดแรกอันนี้นะชุดตรงเนี้ย เราก็เลย เกิดความคิดที่ว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเพาะมะกรูดขายดี กดก็เลยเริ่มมองหามะกรูดเม็ด มาเอ่อเมล็ดมะกรูด แต่ว่าน้องคนเดิมที่บอกอ่ะเขาไม่มีแล้วเพราะว่าเขาก็ไปเพาะหมดแล้วเขาไม่ได้ขายแล้วเนี่ยก็เลย มองหาคนที่อยู่ในฟลอริดานี่แหละเป็นลูกมาเลยเอาเป็นลูกมะกรูดแล้วเอามาเอามา ซื้อเป็นลูกอ่ะแล้วก็เอาเมล็ดน่ะมาปลูกเองกดว่าก็ได้เจอเอ่อคนหนึ่งเขาก็ขาย สิบสองลูก ลูกละเหรียญนั่นแหละแล้วก็ค่าส่งอีกแปดเหรียญยี่สิบเหรียญอ่ะโอเคลูกละเหรียญแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยลูกหนึ่งก็จะได้ประมาณสักสามสิบเม็ดอ่ะแล้วเขาคำนวณโอ้โหได้เป็นร้อยร้อยลูกนะไอ้ร้อย ต้นแน่นอนงานนี้มะกรูดมาเอ่อต้นมะกรูดใช่ไหมเสร็จแล้วก็ว่าก็เลยสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยขอเหลืองๆเพราะว่าเราอ่ะจะเอามาปลูก ก็ได้มาอีกสองวันโหถึงเร็วมากคือสั่งปุ๊บอีกสองวันถึงเลยเขาส่งมาให้นะ เปิดถุงออกมา ตกใจเป็นนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหลืองโอเคเราก็คิดในใจไม่เหลืองมันอาจจะขึ้นก็ได้ใช่ไหมแต่ไอ้สิบสองลูกเนี่ยมีเจ็ดลูกเนี่ยโอเคมันเป็นลูกปกติที่ไม่ใหญ่และไม่เหลืองแต่อีกสี่สี่ลูกเนี่ยสี่ห้าลูกเนี่ย มันเป็นลูกกระจิ๊ดนึงอะลูกเล็กมากแล้วคิดว่ามันจะโตไหมมันจะมันจะมีเม็ดไหม นั่นแหละมันก็เป็นไปอย่างที่คาดอะว่ามันมันไม่มีเม็ดอะ แล้วก็คือแบบผิดหวังเสียใจมากเลยยี่สิบเหรียญที่เสียไปเนี่ยเกือบหก หกร้อยบาทเนี่ย ทำไมได้ อะไรแบบนี้มาแล้วเราก็ย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันขอเหลืองๆเพราะว่าจะมาปลูกนี่คือพิมพ์ภาษาไทยนะแล้วก็ซื้อจากคนไทยเนี่ยแหละ แล้วทำไมถึงแบบ ถ้าเขาไม่มีเหลืองอ่ะเขาก็บอกเรามาสิว่ามันไม่เหลืองใช่ไหมเราก็จะได้ไม่ซื้อนี่ไม่พูดอะไรเลยว่าค่ะค่ะอย่างเดียว เออก็เลยแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยแล้วเราก็ไม่ใช่คนที่แบบจะต้องมานั่งโวยวายอะไรเอาโอเค อย่างนี้ มันซื้อมาแล้วอ่ะเราคืนก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยเอออ่ะลองปลูกดูพอลองปลูกดูรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น ก็โอเคมันขึ้นน่ะไอ้ลูกเล็กๆของเขาอ่ะมันขึ้นเอาเมล็ดมันออกมาแล้วก็ เอ่อลูกที่มันเป็นลูกปกติอ่ะมันก็ขึ้นมาทีนี้ดีใจมากเลยมะกรูดขึ้นมาเป็นแบบว่าสิบเป็นเกือบเยอะอะประมาณห้าสิบหกสิบต้นอ่ะก็เลยแบบเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วก็แบบโอเคเราอาจจะแบบว่าเอ่อคิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ไม่ใช่คนที่ปลูกต้นไม้อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยปลูกอะไรนะมาอยู่ที่เนี่ยคอยปลูกเสร็จแล้วรู้ไหมว่าเกิดอีกอันนึงก็คือเมื่อมันผ่านไปประมาณสักเดือนนึงอ่ะพอมันงอกขึ้นมาใช่ไหมมันก็เป็นต้นน้อยหนึ่งนิ้วอ่ะค่อยๆสองเดือนผ่านไปสามเดือนผ่านไปสี่ห้าหกเดือนจนตอนนี้แปดเดือนอ่ะต้นมันก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ย <laughs> ก็เลยอะไรกันนะก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรเราอาจจะผิดเองที่เราไม่เปลี่ยนกระถางใช่ไหมมันเป็นของเราแล้วก็เริ่มเอามันมาเปลี่ยนกระถางก็สูงขึ้นมาหน่อยนึงก็คือประมาณสักอ่าเกือบครึ่งเกือบคืบอะประมาณสักห้านิ้วอันนี้นะต้นเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นต้นนี้ละแต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าและไอ้สิ่งที่ปลูกเนี่ยมันใช่มะกรูดหรือเปล่าเพราะทำไมรู้ไหมตอนดูใบอะคิดว่าตอนที่มันเป็นต้นอ่อนๆอย่างเงี้ยลองดูดิเห็นใบไหมกับใบมะกรูดอะมันก็คล้ายกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมีตังหงิดตังหงิดตอนที่มันเป็นต้นกาแบบเนี้ยใบมะกรูดมันจะมนๆอย่างนี้หรอมันแบบเหมือนมันไม่ใช่อ่ะความรู้สึกอ่ะแบบมะกรูดมันจะแบบมันจะอีกแบบหนึ่งอ่ะมันต้องมันต้องเป็นแบบมันจะเรียวนิดนึงอ่ะก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราปลูกไปก่อนอ่ะ <laughs> ปลูกไปก่อนวันหนึ่งนะทำไมรู้ไหมสงสัยมากมันใช่มะกรูดไหมแล้ววิธีการเดียวที่จะทำได้นะไม่ใช่การมองอย่างเดียวนะหรือว่าไปหาว่ามองว่ามันเป็นมะกรูดสิ่งที่ทำก็คือเด็ดมันเลยเนี่ยเด็ดใบมาไอ้ใบเล็กกระจิตกระจิตเนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วก็มันดมเนี่ยดมดมปุ๊บใช่เลยใช่เลยก็คือว่าต้นเอิญต้นมะนาวต้นส้มนี่แหละไม่ใช่ใช่เลยคือต้นมะกรูดไม่ใช่เลยโอ้โหอะไรเนี่ยคือตอนซื้อมาเนี่ยซื้อลูกมะกรูดนะแล้วมันเป็นลูกมะกรูดจริงๆลูกลูกมะกรูดแต่อีตอนเอามาปลูกเนี่ยทำไมถึงมันเป็นต้นเอิญไม่เข้าใจเลยคืออาจจะเป็นแบบว่า เขาเสียบยอดเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าหรือ เอามะนาวมาเสียบใน ต้นมะกรูดเอาเอากิ่งมะกรูดมาเสียบในต้นมะนาวพอมันออกลูกมามันอาจจะเป็นลูกมะกรูดแต่เมล็ดไม่ใช่มะกรูด คือดมแล้วแบบมันไม่ใช่มะกรูดอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็เลยแบบ เหลือแค่สองต้นพอเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาทำลาย ทิ้งแหละคือไม่ปลูกละคือแบบ ปลูกไปก็เสียเสียเวลาคือไม่ไม่รู้ว่ามันจะแบบ มัน มันจะโตไหมหรือว่ายังไงเพราะเราก็ไม่ได้แบบอยากได้ต้นมะนาวต้นมะนาวเนี่ยมัน มะนาวเนี่ยมันหาซื้อง่ายที่อยากได้คือใบมะกรูดเพราะว่าเราทำอาหารไทยเราอยากได้ใบมะกรูดมาทำแล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยมันหาซื้อยากแล้วก็แพง ก็เลยคิดว่า เราไม่เอาละเนี่ย เราจะทิ้งให้หมด แล้วเราก็จะเตรียมปลูกอย่างอื่นแทนเพราะว่า มันเสียเวลามัน มันต้องไปซื้อดินอีกมันต้องอะไรอีกใช่ไหม อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่มันแบบเกี่ยวกับมะกรูด ที่เป็นพืชสมุนไพรไทยเนี่ยที่ คือคิดว่าถ้าใครมีเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากนะคนที่มีมะกรูดอยู่เนี่ยเพราะมันไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วก็เอ่อ ทำอาหารไทยได้อย่างแบบ หลากหลาย ไงนะนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ ดีแล้วก็ไม่ดีนะเดี๋ยว ปีหน้าจะมาอัปเดตไอ้ต้นมะกรูดเนี่ย ตอนนี้ก็สูง สองคืบแล้วต้นนี้ ว่าจะเป็นยังไงจะเป็นแบบว่าสูงแบบ ครึ่งเมตรได้ไหมนะเดี๋ยว ยังไงติดตามชมต่อไปนะคะในคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บายค่ะ มีความสุขทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ